สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ภายในช่อง Toshiba อาร์ ที Solution ปันความรู้นะครับ โดยผมพรหมเมธอาริธาน วิศวกรอาวุโสจากบริษัท Toshiba Thailand นะครับ วันนี้ก็มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับวิธีการใช้งานหม้อหุงข้าวดิจิตอลของ Toshiba กันนะครับ โดยหม้อหุงข้าวของเรานั้นสามารถที่จะหุงข้าวได้หลากหลายประเภทนะครับ อันเป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ โดยในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมวิธีการหุงโจ๊กนะครับ โดยฟังก์ชันโจ๊กหรือว่า Congee นั่นเอง นะให้ทุกท่านสังเกตนะครับ ภายในหม้อในโตชิบะนะครับ ก็จะมีสเกลข้าวชนิดต่างๆ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้แนะนำในส่วนของขั้นตอนการหุงข้าวเหนียวนะครับ ข้าวขาว ข้าวผสม mixed rice นะครับ แล้วก็ porridge ข้าวต้มนะครับ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Congee นะครับ หรือว่าโจ๊กกันบ้างนะครับ ก็จะแนะนำวิธีการหุงให้ทุกท่านได้ รับทราบกันนะครับ โดยเช่นเดิมครับ วิธีการ หุงข้าวนะครับ เราจะใช้ถ้วยตวงที่ โตชิบะแถมให้ไปนะครับ ซึ่งปริมาตรหนึ่งถ้วยตวงนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ซีซี นะครับ ในการ หุงข้าวแต่ละชนิดนะครับ จะต้องตวงข้าวให้พอดีนะครับ ไม่ล้นหรือไม่ขาดนะครับ เพราะว่าปริมาณข้าวนั้นจะไปสัมพันธ์กับในส่วนของสเกล ในการเติมน้ำภายในหม้อนั่นเองนะครับ เราก็จะดูในส่วนของสเกลตัวขวาสุดนะครับ ก็คือ Congee หรือว่าโจ๊กนะครับ ในแต่ละรุ่น นะครับ หรือว่าในแต่ละความจุ ซึ่งเราจะมีตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า นะครับ หนึ่ง หรือ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ ก็จะเติมข้าวในการหุงแต่ละครั้งนั้นได้ ไม่เท่ากันนะครับ ก็ขอให้ดูจาก มาตรวัดข้าวแต่ละชนิดนะครับ ซึ่ง ตัวเลขที่เราเห็นระบุอยู่ในภาพรวมนั้นในแต่ละสเกลก็คือปริมาณถ้วยที่จะเติมลงไปได้ ในแต่ละชนิดของข้าวนั่นเอง หากเรามองจากสเกลที่โชว์อยู่ณปัจจุบันที่เรากำลังจะหุงในส่วนของ โจ๊กนั้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ศูนย์จุดห้า ถ้วย หนึ่ง ถ้วยและ หนึ่งจุดห้า ถ้วยนะครับ ไม่สามารถหุงได้มากกว่านี้นะครับ หากเราเติมปริมาณที่เกินจากมาตรที่กำหนดเอาไว้อาจจะทำให้ปริมาณข้าวหรือน้ำนั้นล้นนะครับตอนหุงได้นะครับ นี่คือในส่วนของข้อแนะนำนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของขั้นตอนการหุง นะครับ โจ๊กกันนะฮะ เราก็ตวงข้าวนะครับให้พอดีนะครับ ให้พอดีนะครับ ไม่ขาดไม่เกินนะครับ หนึ่งถ้วย นะครับ เต็มพอดีนะครับ แล้วก็เทลงไป นะครับ หลังจากนั้นเราก็ล้างนะครับทำความสะอาดข้าว นะครับ ก็ ซาวข้าวให้สะอาดล้างนะครับ สองครั้งสามครั้งก็ขึ้นอยู่กับ สิ่งแปลกปลอมนะครับ ที่มากับข้าวของเรานั่นเองนะครับ เราก็ล้างไปนะครับสังเกตสเกลนะครับเราจะโฟกัสไปที่สเกลที่เขียนว่า Congee เป็นหลักนะครับ เมื่อเราล้างข้าวเรียบร้อยนะครับเราก็ดูนะครับว่า ข้าวนะครับที่เราใส่ไปก่อนหน้านี้เป็นจำนวนกี่ถ้วยนะครับล่าสุดเนี่ยที่เราใส่ก็คือหนึ่งถ้วย ดังนั้นนะครับเราก็ต้องเติมน้ำให้อยู่ในมาตรวัดก็คือสัมพันธ์กับถ้วยของข้าวของที่เราเติมเข้าไปก็คือขีดหนึ่งนั่นเองหรือขีดหนึ่งถ้วยนั่นเองนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็เติมนะครับน้ำให้พอดีนะครับนำมาใส่ในตัวหม้อแล้วก็ปิดฝานะครับกดปุ่ม Congee นะครับก็หม้อหุงข้าวก็ทำงานนะครับไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบโปรแกรมนะครับจนจะขึ้น ศูนย์ เอช แล้วก็ Keep Warm นะครับเราก็จะได้ นะครับโจ๊กออกมานะครับหน้าตาก็น่าทาน นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราได้โจ๊กออกมานะครับ เราก็อาจจะได้ในลักษณะที่น้ำน้อยไปหน่อยไหมนะหรือน้ำมากไปหน่อยไหมนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของ ลูกค้านะครับหรือผู้ ที่ต้องการรับประทานว่า ตัวเราเองนั้นอยาก รับประทานในลักษณะที่เป็นแบบ เข้มข้นนะครับน้ำน้อยหรือน้ำเยอะๆเราก็สามารถนำ ไปปรับในการหุงครั้งต่อไปในการเพิ่มหรือลดน้ำได้อีกนะฮะเล็กน้อยนะครับเนื่องจาก ข้าวที่เรานำมาหุงนั้นนะครับเราก็อาจจะ ได้ข้าวที่มีความแตกต่างกันมาในแต่ละกระสอบในแต่ละถุงนะครับบาง ครั้งก็อาจจะได้ข้าว ข้าวใหม่นะครับซึ่ง ต้องการน้ำน้อยหรือบางครั้งเป็นข้าวเก่าต้องการน้ำเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นแค่หลักการนะครับให้เราสามารถที่จะใช้ เมนูต่างๆนะครับและก็สเกลต่างๆมาปรับประยุกต์ในการใช้หม้อหุงข้าวนะครับซึ่งสามารถหุงได้มากกว่า หนึ่งชนิดนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกท่านนะครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับในหัวข้อต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ